สวัสดีค่ะทุกคนแนตตี้นะคะ วันนี้ที่จะพาทุกคนมาพบกับรถรุ่นยอดนิยมมากๆเลยค่ะ กับรถคันนี้ค่ะ Toyota Champ ต้องบอกว่าเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ฮอตฮิตมากๆ แบบเป็นที่นิยมยอดจองถล่มทลายมากๆเลย แล้วก็รถรุ่นนี้ทุกคนจริงๆ คือภายในเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้มาเลยค่ะ ทุกคนตั้งแต่หน้าจอก็จะแบบเป็นช่องเปล่าๆมาเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้คือคุณลูกค้าเนี่ยต้องการอัปเกรดระบบความบันเทิงนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของหน้าจอเอง แล้วก็ระบบชุดเครื่องเสียงเอง เพราะว่าคุณลูกค้าก็ใช้ทำงานด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้เอง แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็ได้อัปเกรดในเรื่องของกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ มีอะไรบ้างตามที่มาดูกันเลยค่ะ ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงค่ะทุกคนคือคุณลูกค้าเจ้าของรถคันนี้เป็นลูกค้าเก่าของทางเรา Rocket Sound อยู่แล้วค่ะ เคยนำรถคันหนึ่งมาติดตั้งเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ประทับใจในผลงานคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันก็เลยมาอัปเกรดกับเราอีกคันหนึ่งค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนคือคันนี้เดิมๆเขาไม่มีอะไรให้มาเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของหน้าจอเลยก็จะมีแค่ช่องในการติดตั้งหน้าจอเฉยๆสำหรับคันนี้คุณลูกค้าต้องการหน้าจอระบบปฏิบัติการ Android แบบล้ำๆค่ะทุกคนแล้วก็เลยจัดไปเลยค่ะหน้าจอขนาด 9.5 นิ้วรุ่นนี้นะคะพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย Ram 8 GB ROM 128 GB เลยนะคะ แล้วก็การใช้งานลื่นไหลมากๆด้วย ก็คือการใช้งานเป็นระบบปฏิบัติการ Android 100% เลย ผลิตมาสำหรับใช้งานในรถโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความทนทานเนี่ยมันสามารถทนต่อความร้อนแรงสั่นสะเทือนอะไรสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถที่ขนาดยาวด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้งานบ่อยในเรื่องของความปลอดภัยคุณลูกค้าก็เลยต้องการเพิ่มในเรื่องของกล้อง 360 องศาเข้าไปค่ะ ขับไปที่ไหนก็มั่นใจปลอดภัยแน่นอนจะเลี้ยวตรงไหนแล้วก็มั่นใจว่าสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางอะไรได้ค่ะ เวลาจอดรถก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะคะถัดมาค่ะในเรื่องของระบบชุดเครื่องเสียงนะคะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยตำแหน่งในการติดตั้งลำโพงมีแค่ตำแหน่งนี้ค่ะ ทุกคนเล็กๆ ตรงนี้เลย ติดตั้งลำโพงขนาดเล็กๆ ได้เท่านั้น คุณลูกค้าเนี่ยต้องการระบบชุดเครื่องเสียงที่ฟังได้ไพเราะนะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้หลากหลายแนว เราก็เลยตัดสินใจแนะนำคุณลูกค้าเป็นของ Prism รุ่น MS 700K ค่ะ ในส่วนของเสียงกลางนะคะ ตัวนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าตำแหน่งเดิมที่รถเขาให้มานะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องติดที่บริเวณตำแหน่งบานประตูทางด้านล่างตรงนี้ค่ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่ตำแหน่งเดิมที่รถเขาให้มานะคะ แต่ว่าเราออกแบบชิ้นงานขึ้นมาใหม่เลยค่ะ ตรงนี้ทั้งชิ้นเลยค่ะ ออกแบบติดตั้งลำโพงเป็นแบบเปิดหน้าลำโพงนะคะ แล้วก็ตัววัสดุตรงนี้ก็จะเป็นงานไม้ที่เราค่อยๆขึ้นรูปแล้วก็หุ้มหนังนะคะ การติดตั้งลำโพงในตำแหน่งนี้ก็จะทำให้เสียงที่ถ่ายทอดออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลำโพงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็สามารถกินเรนจ์ความถี่ได้กว้างขึ้นด้วย ในส่วนของลำโพงเสียงแหลมหรือ tweeter เองเนี่ยเราก็ติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิมบริเวณแดชบอร์ดตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มเติมค่ะทุกคนสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ายังได้ติดตั้งแผ่นแดมด้วยค่ะ คันนี้ใช้ทั้งหมด 16 แผ่นด้วยกันนะคะ ก็คือติดตั้งตั้งแต่บริเวณหลังคานะคะตำแหน่งนี้เองนะคะ จะช่วยลดเสียงรบกวนเวลาแบบฝนตกลงมานะคะ ก็ทำให้รถเงียบยิ่งขึ้นตำแหน่งที่ 2 ในการติดตั้งแผ่นแดมค่ะ ก็คือบริเวณพื้นนะคะ ก็จะทำให้ลดเสียงรบกวนในเรื่องของล้อรถบดกับถนนค่ะ แล้วก็ในส่วนของประตูทั้ง 2 บานเองนะคะ ก็ติดตั้งแผ่นแดมทั้ง 2 ชั้นเลยทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ เป็นการกั้นห้องให้กับลำโพงให้ลำโพงถ่ายทอดเสียงออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวรถโครงรถเองเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงสำหรับรถ Toyota Champ นะคะ อีกหนึ่งคันที่แบบฮอตมากๆ เอามาฝากทุกคนในวันนี้อย่างที่บอกนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยระบบความบันเทิงเดิมๆของรถเนี่ยเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลย ก็สำหรับ system นี้นะคะ ก็ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานได้ครอบคลุม แล้วก็ใช้งานได้พรีเมียมมากๆเลย ตั้งแต่หน้าจอ 9 นิ้วนะคะ ระบบ Android ใช้งานลื่นไหลลื่นไหล แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของกล้อง 360 องศา ชุดลำโพงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแผ่นแดมด้วยหากใครรู้สึกว่าระบบความบันเทิงในรถยนต์เดิมของคุณนะคะ ยังไม่ตอบโจทย์ก็ติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เราอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษก36 นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มเลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์ 027929999 หรือว่าจะสอบถามมาที่ช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ดีนิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆมาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ